ผมอาจจะขอตั้งคำถามและจะขอคำตอบด้วยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะขอเรียนถามก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยและหกสิบหกเนี่ยในหนี้ก้อนนี้ที่ครบกำหนดต้องชำระตามสัญญาเป็นวงเงินประมาณเท่าไหร่กรณีที่ สำนักหนี้สาธารณะหรือรัฐบาลไม่สามารถที่จะใช้หนี้ตามวงเงินถ้าเราไม่ใช้ตามกำหนดสำนักหนี้สาธารณะก็จะเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้การปรับโครงสร้างหนี้ก็คือการกู้หนี้ใหม่มาใช้หนี้เก่าแล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้คงไม่ได้ปรับฟรีอยากเรียนถามว่า หนี้ครบกำหนดชำระในแต่ละปีเนี่ยลองช่วยตอบสักสองปีเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้ก็ดีท่านจะต้องเสียภาษีหรือเสียดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วการกู้หนี้ทั้งหมดในปัจจุบันเนี่ยเรากู้ มาครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีดอกเบี้ยเฉลี่ยเท่าไหร่ในการกู้แต่ละครั้งเพราะว่าต้องยอมรับว่าหนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการผลักภาระในอนาคตให้กับคนรุ่นหลัง แล้วมีโครงการหลายๆโครงการที่ท่านนำไปใช้ ส่วนใหญ่ก็อาจจะไปใช้ในรูปแบบ ที่ไม่ได้ผ่านสภาโดยครม.มีมติทำโครงการนี้โครงการนี้หรือเป็น พี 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 เราก็พบว่ามีโครงการหลายโครงการเนี่ยที่เป็นประเด็นปัญหาทุกวันนี้ก็โครงการรถไฟสายสีส้ม เนื้องานเท่าเดิมแล้วห่างระยะเวลาการประมูลใหม่พอไปดูในรายละเอียดเนี่ยมีส่วนต่างที่รัฐจะต้องเสีย เพิ่มขึ้น หกหมื่นแปดพัน ล้าน ในลักษณะเช่นนี้อยากทราบว่าสำนักหนี้สาธารณะ ได้เข้าไปดูในประเด็นพวกนี้หรือไม่ ว่าโครงการที่ไปลงทุนนั้นมันมีความคุ้มค่าหรือกระจุกตัวหรือเป็นการเอื้อประโยชน์อย่างไรหรือไม่ครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านพันตำรวจทวีเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ผมอาจจะขอตั้งคำถามและจะขอคำตอบด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ การรายงาน ตามมาตรา สิบเจ็ด ตามพรบหนี้สาธารณะ ซึ่งครั้งนี้ผมคิดว่ามีข้อมูล ที่น่าสนใจ และมี หลายๆข้อมูลที่ คิดว่าเป็นประโยชน์ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะขอเรียนถามก็คือว่า ขณะปัจจุบันเนี่ย เรามีหนี้อยู่สิบล้านล้าน นะครับ ก็อยากจะถามว่าในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนี่ยและหกสิบหกเนี่ย ในหนี้ก้อนนี้ ที่ครบกำหนด ต้องชำระ เป็นการครบกำหนดชำระตามสัญญา ที่สำนักหนี้สาธารณะไปกู้เนี่ย เป็นวงเงิน ประมาณเท่าไหร่ นะจำนวนเท่าไหร่ แล้ว ถ้า กรณีที่ สำนักหนี้สาธารณะ หรือรัฐบาล ไม่สามารถ ที่จะใช้หนี้ ตามวงเงินเช่น ในปีนี้ หนี้ครบกำหนดชำระคือต้องจัดเป็นชำระเป็นงวดเนี่ยอยู่ห้าแสนล้าน แต่เวลาเราตั้งงบประมาณในการใช้หนี้เนี่ย ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสองแสนล้าน วิธีการ ถ้าเราไม่ใช้ตามกำหนด สำนักหนี้สาธารณะก็จะเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ ถ้าเวลารายงานเนี่ย การปรับโครงสร้างหนี้ ก็คือการกู้หนี้ใหม่ มาใช้ หนี้เก่า แล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้คงไม่ได้ปรับฟรี เหมือนว่าเรา ไป ขัดนัดชำระหนี้ไม่เต็มจำนวน ปัญหาที่จะถามมาก็คือว่า อยากเรียนถามว่าหนี้ครบกำหนดชำระในแต่ละปีเนี่ยลองช่วยตอบสักสองปีเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ การปรับโครงสร้างหนี้ก็ดี ท่านจะต้องเสียภาษีหรือเสียดอกเบี้ย ให้กับเจ้าหนี้ ประมาณเท่าไหร่ แล้วการกู้หนี้ทั้งหมดในปัจจุบันเนี่ย เรากู้ มาครั้งหนึ่งเนี่ย เรามีดอกเบี้ย เฉลี่ย เท่าไหร่ในการกู้แต่ละครั้งเพราะว่า ต้องยอมรับว่าหนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นการผลักภาระ ในอนาคต ให้กับคนรุ่นหลัง จะต้องเป็นหนี้ แล้วมีโครงการหลายๆโครงการ ที่ ท่านนำไปใช้ ส่วนใหญ่ก็อาจจะไปใช้ในรูปแบบ ที่ไม่ได้ผ่านสภา โดยคอรมอ มีมติทำโครงการนี้โครงการนี้หรือเป็น พี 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 เราก็พบว่ามีโครงการหลายโครงการเนี่ยที่เป็นประเด็นปัญหาทุกวันนี้ก็โครงการรถไฟสายสีส้ม ที่ เนื้องานเท่าเดิม แล้วห่างระยะเวลาการประมูลใหม่ พอไปดูในรายละเอียดเนี่ย มีส่วนต่าง ที่รัฐจะต้องเสียเพิ่มขึ้น หกหมื่นแปดพัน ล้าน ในลักษณะเช่นนี้อยากทราบว่าสำนักหนี้สาธารณะ ได้เข้าไปดูในประเด็นพวกนี้หรือไม่ ว่าโครงการที่ไปลงทุนนั้น มัน มีความคุ้มค่าหรือกระจุกตัว หรือเป็นการเอื้อประโยชน์อย่างไรหรือไม่ครับขอบพระคุณมากครับ